จะเป็นคลิปวิดีโอนะคะ
อุ้ยน่าเดิน
อี พี ที่สองเนาะก็คือพาทุกคนไปชมบรรยากาศด้านบนนะคะ
มีบันไดด้วย มีบันได
หลังจากที่เราทานข้าวด้านล่างเสร็จนะโอลีก็ เอ่อเดินขึ้นบันไดนะคะ ทุกคนดูดูเขาจะมีเป็นชั้นเยอะมาก
ขึ้นบันได
ซึ่งอยากให้ขึ้นอยากให้พาดูบรรยากาศนะคะนี่นี่
ขึ้นไปข้างบน นู
สูงนะคะเราจะเดินขึ้นไปเนาะด้วยอากาศที่แบบว่าร้อนแต่ว่าเขามีต้นไม้
้นตรง
ก็เลยพอเดินได้นะคะ ทุกคนไปค่ะ เดินไปด้วยกัน แต่ละชั้นเนาะ เหมือนกับเอ่อเราเดินไปเรื่อยๆ แล้วก็จะไปเจอน้องนกแก้วนะคะ นกแก้วมาคอดซึ่งเราก็ ไม่ได้คิดว่าจะมีนกนะคะ เดินเพื่อนๆเรื่อยๆเนาะไปชมบรรยากาศอืม ตอนเดินขึ้นไปก็เย็นนะคะ ก็ถ้าเป็นสูงๆเลยมันก็จะลมเย็นสบายนะคะ ทุกคนในต้นไม้ก็จะประมาณนี้ พาเดินชมไปเรื่อยๆนะคะ ชมบรรยากาศเนาะเหมือนกับกินข้าวอิ่มแล้วก็เดินย่อยอะไรประมาณนี้ อืม นะคะ เป็นชั้นๆขึ้นไป อันนี้มองเห็นด้านล่างนะคะ ที่เขานั่งทานข้าวกันอยู่ นี่ บรรยากาศดี อืม นะคะ นี่นี่พาชมเนาะพาดูมุม ชอบตรงที่มีต้นไม้นี่แหละค่ะทุกคนเพราะว่ามันแบบ เหมือนเราได้อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติเนาะเหมือนกับต้นไม้มันสูง แต่เราไม่ได้ปีนขึ้นไปนะคะ เราก็เดินขึ้นตามบันได นะแต่ละชั้นละชั้น นี่อยู่ใกล้ชิดธรรมชาตินะคะ อยู่กับต้นมงต้นไม้เนาะ เราเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ไปเจอน้อง นกแก้ว ซึ่งน่ารักมากนะคะ เดินมาขออาหาร ลองดูนะคะ ใครที่ชื่นชอบเอ่อทาน เอ่อข้าวนะคะ เป็นสไตล์หรือว่ากาแฟเนาะ เป็นสไตล์คาเฟ่นะคะ ต้องลองมาเที่ยวดู Slow Life Coffee and Cafe นะคะ นี่ตรงนี้เป็นทางรถไฟนะคะ ติดทางรถไฟเนาะ โอลีก็ถ่ายรูปมาให้ดูนะคะ ว่าถ้าใครที่จะมาก็มันอยู่ริมทางรถไฟ ระหว่างทางรถไฟแล้วก็อีกทางหนึ่งก็จะไปถนนสามสิบหกนะคะ ที่จะไประยองเนาะ นี่นี่ ดูดิน้องนกแก้ว นี่ มายืนทักทายนะคะ เหมือนเวลาเราเราทักทายเขาพูดกับเขาเขาก็ฟังเนาะแล้วเขาก็เดินมาหานะคะ น้องนกน่ารักมาก วันหลังไปต้องเอา หาเม็ดทานตะวันไปให้ด้วยนะคะ ไปให้เขาแทะเนาะ นี่เวลาเราทักทายพูดคุยนะคะเขาก็ฟังฟัง เรา ตัวใหญ่นะคะ จริงๆแล้วตัวใหญ่มากเนาะ พักอีกชั้นหนึ่งเสร็จเราก็เดินขึ้นไปชั้นบนสุดนะคะ ชั้นบนสุดก็จะ เห็นบรรยากาศด้านบนหมดเลยทุกคน ลมเย็นสบายนะคะ ถ้าอยู่ข้างบนเนาะมองเห็น เนี่ยค่ะ ทิศทาง ฝั่งนู้นก็จะเป็นทะเลเนาะโอลีก็จะซูมทะเลมาให้ดูนะคะ จะเป็นทะเลฝั่ง นาเกลือนะ ฝั่งนู้นน่ะเนี่ยค่ะ ฝั่งเนี้ยจะเป็นทะเลซูมให้ดูนะคะ อืม แล้วก็จะเป็นฝั่งพัทยานะคะ ฝั่งนี้เนาะเขาก็ซูมมาให้ให้ดูให้เห็นนะคะ ว่า มันก็ไม่ได้ไกลมากเนาะจาก ทะเลหรือว่าพัทยา นี่ค่ะ แล้วก็ อีกโซนฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ถนนเส้นสายสามสิบหกนะคะ ที่จะไประยองเนาะ อันนี้ริมริมริมมันจะข้างล่างจะเป็นริมถนนทางรถไฟนะคะ แล้วก็เนี่ยฝั่งที่นี่เป็นป้ายเขียวๆนี่ก็จะเป็นทางไประยอง ถนนสามสิบหก ซูมให้ดูเนาะ อยู่ด้านบน ไปชมบรรยากาศด้านบน นี่ค่ะ สวยงาม เห็นต้นมงต้นไม้เนาะวิวธรรมชาติ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชม แล้วก็ทุกกำลังใจนะคะ ไปแล้วค่ะ คลิปวิดีโอ ต่อไปเดี๋ยวอะไรมีอะไรมาให้ชมก็ฝาก กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ